หลังจากที่ราคาของหุ้น Netflix ได้พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงโดยรายได้ไตรมาสที่ 3 ได้พุ่งขึ้นแตะ 9.83 พันล้านดอลลาร์สูงกว่าที่ทาง Wall Street คาดการเอาไว้ นอกจากนี้จำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นและสถานการณ์ทางการเงินที่แข็งแกร่งยังคงสร้างความประหลาดใจให้กับใครหลายๆคนอีกด้วย โดยรายได้ของ Netflix ที่มีการรายงานข้อมูลลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นมา 5 ล้านรายในไตรมาสที่ 3 โดยนักวิเคราะห์คาดว่าพวกเขาจะได้เพียง 4.52 ล้านรายเท่านั้น ปัจจุบัน Netflix ได้มีสมาชิกทั้งหมดอยู่ที่ 282.7 ล้านราย โดยทางยอดขายของ Netflix ในไตรมาสที่ 3 เติบโตขึ้นมา 15% จากปีก่อนหน้า โดยกำไรเพิ่มขึ้นมา 5.40 ดอลลาร์ต่อหุ้น ตัวเลขเหล่านี้สูงกว่าที่ทาง Wall Street คาดการเอาไว้ แต่ทางเดฟแฮงเกอร์นักวิเคราะห์คาดว่าการเติบโตของจำนวนสมาชิกดูเหมือนว่าจะชะลอตัวลง โดยผู้ชมจำนวนมากขึ้นได้เลือกแผนราคาถูกของ Netflix ที่มีโฆษณาซึ่งเติบโตขึ้นมา 35% จากไตรมาสที่แล้ว โดยผู้สมัครใหม่ครึ่งหนึ่งเลือกแผนนี้ โดยทาง Netflix คาดว่ายอดขายจะเติบโตขึ้น 11-13% ในปี 2025 พวกเขาอาจทำรายได้ 44,000 ล้านดอลลาร์ พวกเขากำลังเปลี่ยนราคาในบางพื้นที่โดยนักวิเคราะห์ยังคงคาดการณ์ว่าเมื่อพิจารณาจากต้นทุนต่อชั่วโมงของการรับชมของ Netflix ที่ต่ำเราจึงเห็นว่าบริษัทมีโอกาสที่จะปรับขึ้นราคาในสหรัฐได้ถึง 12% ในปี 2025 โดยทางด้านผู้บริหารของ Netflix ได้กล่าวว่า Netflix มีผลงานที่ดีในไตรมาสที่ 3 แต่ก็ยังไม่ได้ง่ายเสมอไป โดยแรงกระตุ้นจากการหยุดแบ่งปันรหัสผ่านอาจอยู่ได้ไม่นานโดยโฆษณาและเกมยังไม่สร้างรายได้มากนักโดยการริเริ่มโฆษณาของเรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมาก เราไม่คาดหวังว่าโฆษณาจะเป็นปัจจัยหลักในการเติบโตของรายได้ในปี 2025 ผลประกอบการในไตรมาสที่ 3 ของ Netflix ที่ดีทำให้บรรดานักลงทุนพึงพอใจ โดยราคาของหุ้น Netflix นั้นยังคงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเมื่อการสตรีมเปลี่ยนแปลงไป Netflix ก็ต้องปรับตัวต่อไปเพื่อรักษาตำแหน่งของผู้นำ Netflix ยังคงพยายามหาจุดสมดุลระหว่างการได้รับสมาชิกเพิ่มขึ้นกับการทำเงินให้มากขึ้น นอกจากนี้ Netflix ยังทำงานในด้านโฆษณาและการมองหาวิธีใหม่ๆในการสร้างรายได้ และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของหุ้น Netflix นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 775 US ดอลลาร์ ในวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น 10.19% โดยล่าสุดตอนนี้สัญญาณ Machine Learning ของเรานั้นยังคงบ่งบอกว่า Netflix นั้นยังคงอยู่ในสถานการณ์ของการเป็นเทรนขาขึ้นในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ MACD เริ่มที่จะโค้งงอกลับขึ้นมายืนตัดเหนือระดับของเส้น Signal Line ได้อีกครั้ง โดยล่าสุดยังคงยืนอยู่เหนือค่าเฉลี่ยศูนย์โดยล่าสุด Histogram ยังคงบ่งบอกว่ามีแรงซื้อมากกว่าวันก่อนหน้านี้และดูเหมือนว่าจะยังคงมุ่งหน้าวิ่งตัดศูนย์ในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอีกหนึ่งตัวอย่าง Fibonacci Fan ยังคงให้ระดับแนวรับที่สำคัญหาก ราคาของหุ้น Netflix ร่วงลงมาที่สู่ระดับราคา 680 US ดอลลาร์สหรัฐ และถ้าหากพุ่งขึ้นไปอาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่สู่ระดับราคา 775 US ดอลลาร์สหรัฐ และสำหรับเพื่อนๆคนไหน หรือกูรูท่านใดที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจบลงแล้วเห็นว่าข้อมูลจากทางรายการของเรานั้น มีประโยชน์สำหรับการตัดสินใจในการลงทุนก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ